ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้ากับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับที่เราจะทำการไลฟ์สดนะครับใน Facebook Live นะครับแล้วก็ โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะมาประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับวันที่นี้มาสองวันวันพุธวันนี้กับวันศุกร์นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชม นะครับก็สามารถส่งคำถามหุ้นรายตัวเข้ามาได้นะครับในเพจ ของไอร่าเราเลยนะครับ Facebook ไอร่า หรือจะเป็น Money Station ก็ได้นะครับจะพยายามตอบให้หมดนะครับว่าว่าคำถามเป็นยังไงบ้างนะครับภาพรวมตลาด เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับภาพรวมตลาดนะครับ เราหยุดไป สี่วันนะครับแต่ว่าทาง ก็เท่ากับว่าเราเราหยุดไปสองวันคนอื่นเขาหยุดสองวันเอง นะครับวันนี้ โดยภาพรวมรวมทรงตัวนะครับมีเวียดนามที่ลงหนักเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็เป็นผลจากโควิดนะครับที่กลับมาติดใหม่ นะครับของเราเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดภาพรวมทองคำด้วยนะครับ ของเราเอง วันนี้จะมีลักษณะการเก็งกำไรเป็นรายตัวนะครับก็เน้นในวันนี้เน้นในตัวของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับมายกกลุ่มเลยนะครับทั้งเดลต้าใกล้ลิงแล้วนะครับเดลต้า เค ซี อี ฮาน่าก็มานะครับมากันยกกลุ่มเลยนะครับก็ แล้วก็กลุ่มกลุ่มอะไรเดีย คาราบาวกรุ๊ป โอสถสภาก็มานะครับโอสถสภาก็มานะครับก็ มาแรงเลยนะครับไม่ได้มาธรรมดา มากัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับภาพรวม โอเคนี่คือภาพรวมของดัชนีเรานะครับก็ ประคองอยู่ที่เส้น moving ห้าสิบวันอยู่ตรงนี้นะครับ ปริมปริมเป็นครั้งที่สาม นะครับเราจะให้ให้เห็นภาพมากขึ้นถ้าเราเอาเส้น moving ออก นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเรา ข้างบนก็ชนมาสามครั้งแล้วเหมือนกัน นะครับข้างบนชนมาสามครั้ง แล้วก็ ข้างล่างก็สามครั้งแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น up trend line นะครับข้างบนเป็น horizontal line คือเส้นตรงๆ up trend line ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าหลุด หนึ่งสามสามเจ็ด จะเป็นสัญญาณขายนะครับในเบื้องต้นมองกันที่ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆหนึ่งสามศูนย์หกบริเวณนั้น นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดสามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบห้า ได้นะครับ ก็อาจจะกลับขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนอีกครั้งหนึ่งแต่โดยทั่วไปทางเทคนิคจากประสบการณ์แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าทางเทคนิคเนี่ยเราจะคุยกัน double top double bottom triple top triple bottom ไม่มีครั้งที่สี่นะส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่สามครั้ง นะครับเพราะนั้นรูปแบบนี้เนี่ย ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเบรกข้างบน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็เป็นสัญญาณซื้อขึ้นไปเลยแต่ถ้าเบรกลงเนี่ย ก็คงจะลงแต่ว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าหุ้นทั่วโลกเนี่ย เหตุผลทำไมทองคำถึงบ้าคลั่งขนาดนั้น นะครับหุ้นเนี่ยจะเห็นได้ในของฟิลิปปินส์นะครับมันก็ ไปไม่ไปไม่ไหวแล้วนะครับ ดูของห้องหังเสงก็ไม่มี new high แล้วนะครับ ดาวโจนส์ ก็ไม่มี new high หมายความว่า ทุกอย่างเนี่ยในแง่ของ คิว อี Unlimit ของเฟดเนี่ยก็มัน ดันออกมาทั่วโลกแต่ว่าตอนช่วงหลังๆเนี่ยหุ้นมันขึ้นมาเยอะนะครับและพื้นฐานมันก็ตามมันก็แพงกว่าพื้นฐานค่อนข้างเยอะทั้งหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ มันก็คือไปต่อไม่ได้แล้วสำหรับหุ้นนะครับ หวยก็เลยไปออกที่ ทองคำ นะครับเงินทุกถนนทุกสายวิ่งเข้าสู่ทองคำ ราคาขึ้นแรงมากนะครับจาก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบนี้นะครับรวดเดียวขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบ <coughs> overbought มากนะครับเราให้เส้น moving ยี่สิบห้าวันก่อน ยี่สิบห้าวันยังห่างกันเกือบตั้งร้อยกว่าจุด แล้วที่สำคัญ เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนเมื่อคืนวันก่อนวันวันวันจันทร์ นะครับมันมีดาบปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับดาบปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เกิดขึ้นเลยไม่ใช่วันจันทร์เมื่อวานนี้เลยนะครับวันอังคาร นะครับ ความยาวของแท่งเนี่ย ยาวถึงประมาณเจ็ดสิบจุดได้เจ็ดสิบดอลลาร์ นะครับอันนี้จบละเพราะว่าเกิดขึ้นในภาวะ overbought สูงมาก อาร์ เอส ไอ ล่อกันไป แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมัน มันเยอะนะครับแล้วก็ <coughs> สังเกตดูรายการทีวีทุกช่อง จะมีการทั้งแซวทั้งพูดถึงราคาทองคำกันใหญ่เลยนะครับตื่นเต้นกันใหญ่ว่ามัน all time high อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของปลายขึ้น ของการก่อนปรับฐานครั้งใหญ่แล้วนะครับ <coughs> โอเค ก็มาของเราก็ ไม่ปลอดภัยนะในความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ย มีความเสี่ยง ถ้าหลุดพันสามร้อย สามสิบเจ็ดเมื่อไหร่เนี่ย short ได้เลยนะครับโอกาสขึ้นมองแล้ว น้อยนะครับบางหุ้นที่ขึ้นก็ไม่ได้ มีอะไรดีนักนะครับเรามาดูคำถามกัน นะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร ครับ คำถามยัง ยังน้อยนะครับ คุณอ่านว่าอะไรอ่ะ ถามมาสองตัวนะครับทัสโก้กับชัยโย ทัสโก้ ก็เริ่ม ต้องใส่เส้นสิบวันมั้ง อืม <coughs> ก็โวบอลนะครับ นะครับกำลังจะปรับฐานนะรับอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ ชัยโย อืมมี ดับปักวิญญาณแท่งหนึ่งนะครับวอลุ่มมหาศาลด้วย นะครับหลอกนะครับเป็นการทำตีนิวไฮแล้ววอลุ่มออกเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ น่าจะปรับฐานนะครับน่ารับอยู่ประมาณเจ็ดบาทต้นๆนะครับ ครับคุณสาคร จี พี เอส ซี อีกมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ <coughs> ผู้ที่พูดถึงโรงโรงไฟฟ้า นะครับหลุดแนวรับไปแล้ว ประเด็นถัดจากนี้ไปนะครับผมขอเปิดประเด็นใหม่ ต้องขายนะครับ จี พี เอส ซี Target อยู่หกสิบสองบาท ประเด็นก็คือ เริ่มจากกราฟนะครับ ประกาศเพิ่มทุนอยู่ๆก็ประกาศเพิ่มทุนขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอมตะ แสดงว่าพวกนักธุรกิจ <coughs> เขารีบระดมเงินกันใหญ่เลยนะครับ นะครับ อมตะก็ประกาศเพิ่มทุนเหมือนกัน นะครับ หมายความว่าคือตอนนี้เนี่ยมองเศรษฐกิจไปข้างหน้าแล้วเนี่ย การจะกู้แบงก์กู้อะไรเนี่ยคงยากแล้วแหละสิ่งที่จะทำได้คือรีบระดมทุนตอนที่ตลาดกำลังคึกๆอยู่เนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นปัจจัย ปัจจัยลบที่ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับแนวโน้มต่อไป นะครับ คุณนุชนะครับ แมคโคร เอ็ม เอ เค อาร์ โอ อืม ก็น่าจะ sell on fact นะครับมีสัญญาณซื้อหรือเราลองมาวัดกันดูเล่นๆนะ ตอนเขาเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เบรกตรงนี้ขึ้นไปเราลองมาวัดดู Head and Shoulder นะครับ ก็โอเค ใกล้เคียง ก็จบนะครับ ก็ปรับฐานนะครับแนวรับอยู่ สี่สิบกับสามสิบเจ็ดบาท ก็คงตรงตรงขึ้นตรงขึ้นตรงนี้เนี่ยก็คงได้ในเรื่องของผลประกอบการ ถ้าจำกันได้ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยโอ้โหคน รถเข็นไม่มีเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับแมคโครคนแห่ไปจองซื้อของกันนะครับ เบม ห้วยยะ มีสัญญาณขายจำได้มีสัญญาณขายทั้งคู่เลยนะครับ เบม มองแนวรับอยู่เจ็ดบาทห้าสิบนะครับ บี ที เอส ถ้ามองโดยโดยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมชอบเบมมากกว่านะครับเพราะว่า เเขามีครบเลยนะครับผูกขาดหมดเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทางด่วน นะครับ แล้วก็ บี ที เอส ก็มีสัญญาณขายเช่นเดียวกันนะครับ ก็คงลงไปรอกันแถวแปดบาทแถวนั้นนะครับโดยส่วนตัวจะชอบเบมมากกว่านะครับเพราะว่ารถไฟฟ้า ในอนาคตสิบสายเนี่ยเบมได้ดูได้ดูประมาณ แปดสายเก้า แปดสายได้มั้ง เจ็ดแปดสายอะนะครับ บี ที เอส ได้ได้ หนึ่งหรือสองโครงการเองนะครับก็ ยาวๆแล้วมันมันดูโอเคกว่า เนีย เอ็น อี อาร์ ครับ ก็ชนแนวต้านไม่ผ่านนะครับ พูดถึงแล้วเนี่ยมันเป็นบริเวณน่าขายมากนะครับเพราะว่า มันเป็นบริเวณยอดเขาเลยนะครับ ยอดเขาเอเวอเรสต์ด้วย นะครับ เรามาดูฝั่ง Money Station นะครับวันนี้คำถามน้อยนะครับคงยัง ไม่ค่อยตื่นกันมั้ง คาราบาวกรุ๊ป ซี บี จี โอ้ไม่ทันแล้วนะครับคาราบาวกรุ๊ปเราเคยแนะนำให้ซื้อตอน follow buy ตอนทำ new high เหนือหนึ่งร้อยห้าบาทตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย volume ออกเนี่ยเราแนะนำ take profit ดีกว่า นะครับเบมเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับมีสัญญาณขาย กราฟ จี ยู แอล เอฟ นะครับเพิ่มทุน ถือว่าเป็นข้อหาหนักมากนะครับสำหรับ การเทรดหุ้นนะครับสำหรับ ก็ แนวรับก็คงอยู่ ทำเพื่อหลุดแนวรับไปหมดเลยนะครับ แนวรับของเขาอยู่ประมาณสามสิบสาม นะครับเลขที่นึงก็อยู่ประมาณยี่ สามสิบบาทนะครับ คุณสุ ยู เอ อี นะครับ อ่านชื่อไม่แน่ใจก็ขอไม่อ่านนะกัน ยู เอ อี มีอ่ะ ยู เอ ซี อ๋อ อ่านผิด โบ โอเคเลยนะครับ สั้นๆก็มีสัญญาณคือเกิดขึ้นอีกต่างหาก ไม่ยอมเลิกนะครับ อืม เนี่ยเบรกมันต้องวอลุ่ม ไม่เยอะมากนะครับ อืม target สี่บาทเลยนะครับ ยู เอ ซี คุณวิลาวันนะครับ E แล้วก็ คุณอลัน F Smart นะครับ อืม เนี่ยมันเล่นแต่หุ้นตัว ตัวเล็กตัวน้อย โอ้ไม่ดีไม่ค่อยดีอีกแล้ว ขึ้นเยอะนะครับแต่วอลุ่มออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็แนวต้านหกบาทหกสิบเลยค่อนข้างแข็งแรง <coughs> ไม่ค่อย เฉยๆนะครับ ไม่น่าเล่น นะครับคุณวิลาวัน อี เอ นะครับ อืมก็ ตรงแถวๆนี้ก็แถวๆดอยเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยแถวๆดอยเป็นเทือกเลยนะครับ หน้าขายนะครับ อี เอ คุณศรีรัตน์นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็ ไม่น่าสนใจนะครับราคานิ่งๆ ไซด์เวย์อยู่ระหว่าง สามบาทหกสตางค์ถึงสามบาทสี่สิบนะครับ มิน มินก็จบแล้วนะครับข่าวเพิ่มทุนข่าวอะไร ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ระวังถ้าหลุดแนวรับ สิบแปดบาทห้าสิบ มันจะลง ลงแรง <coughs> สิบหกห้าสิบ ยังไง <coughs> คือเราเที่ยวด้วยกันมันก็โอเค วันวันสี่วันนี้คึกคักมากนะครับพัทยาหัวหินแต่ว่ายังไงก็ ช่วยไม่ได้นะครับถ้าเรายังปิดน่านฟ้าเนี่ย มันอย่างสมุยก็พูดเองนะครับว่าต่างชาติเนี่ย ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าของเขานะครับ ก็ก็ก็ยังสาหัสอยู่นะครับ คุณจารินทร์ ปอท ยู เอส เอ พูดไปแล้วนะครับไม่น่าสนใจ เนี่ยอยู่ แนวรับก็อยู่แถวๆนี้นะครับสามสิบแปด สามสิบเจ็ดสำหรับปตท.นะครับแล้วแนวต้านก็อยู่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ห้า ครับดูราคาน้ำมันหน่อย ก็ยืน ซี พี เอฟ ก็น่าสนใจแล้วโอ้วันนี้มี Morning Star นะครับ ซี พี เอฟ เป็นสัญญาณให้ซื้อกลับได้ละปรับฐาน ตอนแรกก็ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วพอมีข่าวว่ากระทรวงพาณิชย์จะคุม ราคาฮะไม่ให้อยู่ที่ระดับแปดสิบบาท ต่อกิโล นะครับซึ่ง ตัว ซี พี เอฟ เนี่ยต้นทุนอยู่แค่ หกสิบบาทเองนะครับยังไงก็ยังกำไร กำไรเยอะด้วย นะครับ คุณสมสวัสดิ์ เอ ดับเบิลยู ซี เอ๊ะ ถือต่อไหมไม่แนะนำถือนะครับเป็นขาลง เต็มที่นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยธุรกิจเราก็คือ คือโรงแรมนะครับ เต็มเต็มมาโรงแรมรอบนี้ ทางเทคนิคเนี่ยมีสัญญาณขายจะกลับไปโลเดิมประมาณสามบาทต้นๆนะครับ ไม่ควรถือนะครับ มองมองความเป็นจริงว่าเรา เราจะเปิดน่านฟ้าได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่า เอ่อตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรเดียกลัวกันแบบขึ้นสมองหมดแล้วแค่ฐานที่หยิบโผล่มาคนเดียวเนี่ยระยองกระเทือนทั้งทั้งจังหวัดเลย นะครับแล้ว ถ้าเปิดน่านฟ้าจะได้เปิดเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ยัง มองไม่เห็น แสงสว่างในปลายอุโมงค์เลยนะครับ เค ซี อี ทุกอย่างต้องกลับมาสู่พื้นฐานนะครับ อือหือวันนี้ตีเบรกด้วยนะ เอาจริงเหรอ คือก็เป็น ไซเคิลโอ้โหแต่ จะเข้าสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเหรอ ตามเทคนิคบอกมันจะไปสามเก้านะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูด้วยกัน นะครับจุด stop loss ก็ถ้าหลุดยี่สิบหกบาทก็เป็นจุด stop loss นะครับ คุณพัสพรแฟนพันธุ์แท้มาแล้วนะครับสวัสดีครับ อืม คุณอัญชลี เซฟโก S E A F C O เนาะ ถึง ยุคหุ้นตัวเล็กตัวน้อยจริงแนวต้านแข็งมากเลยนะครับหกบาทเจ็ดสิบห้า เบรกได้เล่นยาวเลย นะครับ ช่วงที่ตลาดยัง ยังไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด หกพันหกร้อยสี่สิบ ก็มีเนี่ยเล่นตัวเล็กตัวน้อยกันตัวใหญ่ๆไม่เล่นเลยนะครับ บางจากนะครับ มาลงต่ำกว่าเส้นแล้วนะ มันสะท้อนว่าเป็น เริ่มเป็นขาลงแล้วนะครับ ใช่เส้นนี้เลย short against port ไปก่อนดีไหมแนวรับจะอยู่ข้างล่าง สิบแปดบาทห้าสิบ นะครับ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ คุณชัดชัย บี ซี เอช ก็ยังยังไม่น่าซื้อจนกว่าจะทะลุ สิบห้าบาทยี่สิบ ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังลุ้นอยู่ว่าจะเอาโรงพยาบาลจุดแข็งของสาธารณสุขไทยโรงพยาบาลไทยหมอเรา แพทย์ไทยนี่เก่งมากนะครับเอามาจุดเป็นจุดขายในแง่ของการ ในโควิดนะครับเพราะว่าทุกคนคนรวยทั่วโลกทุกคนตอนนี้มองเมืองไทยเป็นสวรรค์เลยนะครับเพราะว่าปลอดภัยสุดก็อยากให้เข้ามารักษา รักษาอะไรก็ได้เบาๆผ่าต้อที่ตารักษาอะไรพักฟื้นสักสองอาทิตย์ แล้วก็สามารถไปเที่ยวเมืองไทยอยู่ยาวๆ นะครับอยู่ยาวๆกันไปเลยนะครับหลบโควิดเนี่ยผมว่าเศรษฐีเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยพร้อมพร้อมจะมามาซ่อมตัวเองซ่อมแซมนะครับแล้วก็มาอยู่ในเมืองไทยนะครับเพราะว่า เอ่ออย่างที่ฮ่องกงเนี่ย หลังจากมีเรื่องกฎหมายความมั่นคงเนี่ยเอ่อเขาเขามาซื้อ Elite Card กันเต็มเลยนะครับ Elite Card ถ้าจำกันได้นะครับซื้อประมาณสิบหรือยี่สิบ ยี่สิบล้านเนี่ยแล้วก็สามารถจะอยู่ในเมืองไทยได้ยาวๆยี่สิบปีเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มมากันกันเยอะนะครับแล้วก็อยาก อยากให้รัฐบาลพลิกโอกาสบ้างนะครับจะเป็นฝ่ายรับเลยเป็นฝ่ายรุกบ้าง ครับ โอเค คำถามสุดท้ายนะครับ คุณนงนุช ยู ที ยู นะครับ อืมไม่สวยเลยชนแนวต้านและร่วงเลยนะครับ แนวต้านจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แนวรับก็อยู่สิบสองบาทต้นๆนะครับ แนะนำขายแล้วรอไปซื้อข้างล่าง นะครับณลี นาลี นาลีกุล ตอบสุดท้ายนะครับ เจ เค เอ็น โอ้โหวอลุ่มปี๊ดเลย ไม่สวยนะครับ หลอกดีทำนิวไฮแล้วหลอกแล้ววอลุ่มเยอะนะครับแนวรับอยู่ห้าบาทห้าสิบถ้าจะเล่นรอรอแถวๆนั้น นะครับ โอเคเราดูตลาดรวมอีกนิดนึง เซ็ตก็ปอแปะปอแปะนะครับ ก็ ถ้าหลุดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามสามเจ็ด ก็ short รอบใหญ่กันได้เลยนะครับโอเคแล้วเจอกันทีวันศุกร์นะครับยังไงก็รีบวันศุกร์ก็รีบส่งคำถามเข้ามาก่อนเราจะได้รีบตอบให้นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ